อย่าบอกมันมีคนอยู่ข้างบนนะทำไมเหมือนมันยิงมาทางเราเลย
ไม่มี ไม่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง
อ๋อ โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961 กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้เราอยู่ในเกม FREEFIRE กันอีกแล้วนะครับ FREEFIRE วันนี้ที่ผมจะมาเล่นก็คือมาทำภารกิจที่เรียกว่าภารกิจ 8 ปีนะครับนี่ที่ผมลงไปเนี่ยทุกคนน่าจะทำกันไปหมดแล้ว หรือว่าอาจจะกิจกรรมหมดไปแล้วด้วยซ้ำนะ ที่อัดอยู่เป็นการอัดทีหลังนะครับผมนะที่ผมมาอัดตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีก3วันว่าทุกคนไม่น่าทันแล้วล่ะก็ภารกิจวันนี้ผมจะมาเอาไม้เบสบอลนะครับแล้วก็ทำภารกิจท่าเต้นนะครับท่านี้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  นี่ท่านี้จะเป็นยังไงไปดูอ๋อ
แล้วแบบพอเอกกับมันนั่นมาวันแรกใช่ไหมก็เลยแบบ
อ่า
ก็เลยรู้ว่าแบบเออไอ้ได้ไม้เบสบอลอะแต่มันแค่ต้องการอันเดียวแต่ไม่รู้เก็บตั้ง20กว่าอัน
โอ้โห
ค่ะแต่มันอยากได้อันเดียวเองอะก็ไม่รู้อะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่าง
คุ้มเลย
คือมันไม่ได้ระบุไงว่ามันไม่ได้บอกว่าแบบต้องเก็บเท่าไหร่นี้แล้วใคร
มีสไตล์
ใช่
จะไปรู้ล่ะ
ไปตรงนั้น
นี่ลงตรงนี้
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมโอเคโอ้คน
แล้วถ้า
ก็มุ่งหน้ากันมาเต็ม
ท่าก็ยังไม่ได้ลงบนบ้านสิแล้วท่าของท่าฟรีอะก็ยังไม่ได้
ฮะ ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยของกิจกรรม8 ปีอะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เหลือจะเชื่อระวังนะลงบนบ้านอย่าลงข้างล่างเดี๋ยวตาย
<coughs> ได้เราตามมาเลยแหละกดติดตามมาเลย
อย่าลง อย่าลงมีตัวอย่าลงอย่าลงอย่าลง
โอ้ my god ตรงนี้ไม่มีปืนเลยเหรอ
อย่าลงอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าลงอย่า
<laughs>
ไว้อย่าไปอย่าเพิ่ง
โอ้ my god
อย่า
ไม่มีอะไรเลย
อย่าอย่าลงอยู่ตรงนี้ก่อนมันเยอะเกินไป
<laughs> โอ้พี่อาโตะ ฟังผมด้วยพี่อาโตะถ้าเกิดพี่อาโตะแวะมาดูแถวๆนี้
ลงอยู่ตรงนี้ก่อน
ตอนนี้พวกผมแย่แล้วเฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกมันมีคนอยู่ข้างบนนะทำไมเหมือนมันยิงมาทางเราเลย
ไม่มี ไม่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันอยู่ข้างล่างแบบใต้ตีเรา
อ๋อ วายวายวาย
มันเก็บโทเค็นไง มันจะลงเพื่อมาเก็บไอ้นั้น
<coughs> ใช่แล้วตรงนี้มีรถไฟด้วยประเด็นฮะเราต้องหาเหลี่ยมดีๆหลบแล้ว
จะลงยังไงล่ะคนเต็มขนาดนี้เดี๋ยวก็ตายหรอก
<coughs> เดี๋ยวให้คนเขาไปกันหมดก่อนแล้วกัน
นี่คนน่ะดูดินั่งแอบอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ้ โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย มันจะยิง
เฮ้ย
นั่งดีๆเดี๋ยวตาย
เราหลบกันก่อน <coughs> เกมเอาชีวิตรอด ต้องหลบแถวๆกล่องนี่แหละ
อุ้ย ยากคนอื่นเขาลง
พลาดไปนิดเดียว เรา ลงที่ไม่มีของแค่นั้นแหละ
นี่ไม่มียาจะตุยแล้ว
มียาไหมนะไม่มีอะไรสักอย่างเพราะวันนี้ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยมันเฮ้ยเงียบแล้วสถานการณ์เงียบแล้วแต่ว่าเฮ้ยยังมีคนอยู่ยังมีคนอยู่
ไม่มี นั่น
อุ้ยอุ้ย
นั่น
อุ้ย
มันรู้ว่าเราอยู่ข้างบนไง
ได้ปืนแล้ว
นี่ airdrop ลงอ่ะเนี่ยมาเก็บ
ขอของหน่อย
เฮ้ย บ้า
เนี่ย airdrop
สวรรค์มาโปรด
airdrop
ว่าบ้า รอให้โอ้โธ
ยาขอยาขอยามียาไหม
มีอยู่กล่องเดียวเลยนี่แหละนี่
โอเค
เอาละไอ้น้องพี่พร้อมบวก
มีตัวอยู่ใต้ ว่างวะ
เฮ้ย GM ได้ยินเราจริงๆด้วยแค่บอกว่าช่วยหน่อยแค่นั้นนะเสิร์ฟเลย
นี่
แต่จริงๆแล้วเคยโดนแบนมาด้วยนะแค่เล่นธรรมดาอยู่ๆก็โดนแบนอะ
ระวัง เล่นโปรหรือเปล่า
ไม่มี
นี่มีเสียงสูงด้วยนะ
โอ้แค่เปิดไมค์ปุ๊บบอกโดนแบนยังไม่ทันทำอะไรเลย
โอ้คุณเหลือ16คนแล้วอะยังไม่ได้ยิงเลย
<coughs> ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรอะนะ
เอาด่าคนไง
เออเอาละ
ไม่มีแล้วมั้ง
เป็นการเล่นที่อันนี้มัน
มีคนเที่ย
แย่แล้ว
มีคนยิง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 
ได้ไหมได้ไหม
ยิงยิง ยิงโดนจะตายแล้วไม่มียา ตายยัง
เออตายแล้วโอ้โอ้แย่
นี่
ข้างล่างก็มีอีกหนึ่ง over there
มันมีตัวกำลังลงไปข้างล่างหนึ่งตัว
มี เฮ้ยเราไม่มียาลืมไปเราจะตายแล้วเราเรียบร้อยเราตายเรียบร้อยตรงนี้เรา
ระวัง
ข้างล่างมี
ชิบหายว่าทำยังไงวะเนี่ยโทเค็นมันอยู่ตรงนี้
ใช่เหรอ นี่ไง
โอ้
ยิงเลยตัวนี้แหละใช่ไหม
มันจะไปเก็บ มันจะไปเก็บโทเค็นน่ะ
ตัวนี้แหละที่ยิงเราเปล่า นั่นไงตัวนี้แหละที่ยิงเราอะ เอามันข้างล่างมีตู้ชุบอยู่
นี่
ข้างล่างมีตู้ชุบ
เนี่ยโทเค็นอยู่ตรงนี้นี่
ถ้าเราลง
อยู่ตรงขอบ
อ๋อ โอเค ได้ไงข้างๆมีตู้ชุบเก็บได้ไหมตู้ชุบอะเอาละ ปะโท อยู่ไหนเนี่ย
เกือบจะไม่รอด
ปืนบ้าอะไรก็ไม่รู้เอาไปยิงเขานะมันเหมือนสไนยังไงไม่รู้เลย
เอา
เอาละ โถเอ้ย
ขึ้นไปเก็บเลยโทเค็นน่ะ
ให้ตายเถอะ มันยังไม่มีคนเก็บใช่ไหมโทเค็นนั้นน่ะ
โอ้มันมีเรื่อยๆอ่ะมันไม่จำกัด
อ๋อ ก็คือใครอยากเก็บก็แค่เดินมาเก็บตรงนี้
ใช่ใช่
เอาละ กดใช้ อ๋อเนี่ยนะที่เป็นรูป
ใช่ ใช่สีเหลืองเหลือง
ทำไมมันกดแล้วมันรับไม่ได้ถึงขีดจำกัดอะไรวะอ๋อได้รับมาแล้วเราได้มาแล้ว
นี่ใช่ใช่มัน
โอเคโอเคโอ้โหเอ้ย แล้วลงมาทีนี้ปืนอะไรก็ไม่รู้แปลกประหลาดแล้วทีนี้
คนเหลือคนเหลือ9 คนแล้วยังไม่ได้ยิงคนเลยอะ
เอาละ
อยู่ตรงนี้อ่ะ
อันนี้ปืนอะไร
กระสุนไม่มี
อ๋อ <laughs> ปืนที่มันมีพอมีกระสุนอยู่ดีกว่าในตัวมีอยู่2อันไม่รู้ปืนอะไรแหละจังหวะนี้
เนี่ยเครื่องบินมาลองขึ้นมาเร็วๆมาเร็วมาเร็วเผื่อว่าจะได้ไอ้วอเร็วๆ
แล้ว เหมือนของไม่ เอ้ย จะทันไหมเนี่ยกี่วิอะ 7วิ
เผื่อว่าจะได้ไอ้วอ
7 วิ2 1
มีตัวลง
เฮ้ยโอ้โหทัน
ที่ตกใจ
โอ้ย
ได้ปะมันขึ้นปะ
ขึ้น
ไอ้วออ่ะ
ขึ้นละไอวอ
แสดงว่าได้อ่ะ
มันต้องมากับคนที่ได้มาก่อนมั้งเห็นมันขึ้นในกิจกรรมอ่ะ ซึ่งก็โอ้ยเขาฝั่งนู้นเขาก็มาเต็มนะมา2พอดีเป๊ะเลย
ระวังคน ไปไหนล่ะนี่ไง ยิงยิงยิงกระตุยเลยกระตุยเลย
เอา snipe มายิงเฮ้ยของตัวไหนเนี่ย snipe เนี่ยอ๋อไอ้
ไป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 ตามมัน
buff นี้ที่เห็นคลิปโพสต์พาซ่าเขารีวิวอยู่อะไปทางไหนเดีย
นี่ ไม่รู้ว่าลงตรงไหนก็ได้ตอนเนี้ยขอแค่อย่างเดียวไม่ตาย
airdrop ไหม airdrop ไหม
ตรงไหนอะตรงนู้น
นี่ ตรงเราเนี่ยเอาไปนู่นแล้ว
โอเคโอเค ไม่ตรงนี้ไง
อ๋อ เราจะโอเคโอเค เอาละ มีคนอยู่ข้างใน2คน แย่แล้ว
อีกแล้ว ตัวใครตัวมัน
แย่แล้วแย่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปยิงมันก่อนเลย อุ๊ยอุ๊ยมันเอามายิงเราก่อนแล้ว
ระวัง มันรู้ได้ไงว่า
อุ๊ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> มันเอาแล้วมันเอาเราเลย เรียบร้อยโอ้โหมันได้บัฟจากเค้กมาด้วย
กับ
เขาอยู่กันฟูเลย2ตัวไม่เป็นไรเราได้ภารกิจของเราเรียบร้อยแล้วเราก็แค่เล่นไปก่อน หรือว่าจะไปชุบไหมยัง
นี่ไงจะไปชุบ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะชุบมันอยู่ตรงไหนวะ
หน้าข้างหลังข้างหลังตรง
ข้างหน้าเนี่ย
เออ ไปเลยไปเลยไป <laughs> ปึ๊บ อ๋อไอ้เครื่องนี้วางไอวอลได้อีกต่างหาก
เอ้ย เฮ้ยไอ้วอ
อุ๊ยอุ๊ย โอ้ว้าว โอ้โหมันไม่ปล่อยเลยอะ
เจมกาก
มันให้เหรียญได้ใช่ไหม
ใช่
ให้ไปก่อนให้ไปก่อน เผื่อไม่พอ
เฮ้ยใครมันยิงขยันยิงจังเลยนะ
โอ้ว้าว ลงมาแล้ว
ไปลงที่อื่นก็ได้นะต้องลงไว้ตรงนี้จะตาย
อันนั้นอยู่นอกวงถูกไหมเดี๋ยวเรามาลงแถวๆนี้ดีกว่า ลงสวนสนุกเหมือนที่มันเคยลงมานั่นแหละ
โอ้ยกูเดือด ดูดิมันมาดูดิมันมาเอาเลยอ่ะ
มาทันไหมเนี่ยถ้าอยู่แต่เนี้ยไกลไปเปล่าวะ งั้นเราดักวงดีกว่า
มันตายเรายิงมันดาว
<coughs> อ้าว ไอ้น้อง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
เอ้า
เฮ้ย
ตายก็ตายเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายเรียบร้อยตาย
ตู้มันอยู่ตรงไหนแล้ววะ เอาหาตู้ไม่เจออยู่นี่
นี่จะ <laughs> เราต้องลงมาอีกแล้วเหรอเนี่ยเรา <laughs> เหมือนเพิ่งลงมาเมื่อกี้เลยนะ ต้องเข้าวงไปเลยไหมเนี่ย
เข้าวงไม่ต้อง
โอเค โอ้โหเหลือ2-2เหรอ แย่แล้วกู แล้วปืนไม่มีด้วยจังหวะนี้
ตาย
แถวนี้มีปืนไหมเนาะ ขอร้องละ GM
เอ้า
อุ้ยเปิดตาล่าด้วย
ใครมันใช้ตาล่า มันเปิดมันล่าเราเนี่ย
ใช่ใช่มันมาแน่ เดี๋ยวเราต้องรีบไป
เป็นไรเดี๋ยวเรา
เราอยู่ในวงอยู่แล้ว เอารถไหม
เอ้าเธอก็ดักมันสิเราจะไปวิ่งไปหาเธอเธอก็ดักมันสิ
ใช่ใช่ จะดักมันอยู่แต่ปืนก็มีอยู่แค่ปืนเดียวกระบอกเดียวเท่านั้น
เอ้าเธอก็โอ้เฮ้ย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  ปืนแรงจังวะ
มาแล้วใช่ไหม
ใช่มันอยู่หลังหิน
มาแล้ว มาแล้วถูกไหม
มันอยู่หลังหินนะตอนนี้
โอเค โอเค เดี๋ยวรอมันมาก่อน
ยังมานี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเจอกู ได้ข่าวมึง
เฮ้ย
เฮ้ยโดนเหรอ
ระวัง โอ้โหดูเลือดเธอดิ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว <laughs>
ใช่
มันมาแล้วล่ะ แต่ก็ไม่ได้อะไรมาก มันต้องมา
ไม่ได้อะไรมาก
เราก็พยายามยิงต่อไปเรื่อยๆอะ ปืน อุ๊ย เหลือ40 นัดแล้ว
นี่มันวิ่งไปหลัง
โอ้ว้าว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 หาปืนก่อน
มันอยู่ข้างๆเธออะ
ใช่ใช่มันมาแล้ว
อยู่ในน้ำตัวนึงเชี่ย
<coughs> แล้วปืนไม่มีจังหวะนี้
อยู่ในน้ำตัวนึงอ่ะ
ประสบ เดี๋ยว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 
โอ้โหไอ้วัวไม่มี
เอามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้วัว ไอ้วัวหมดชิบหายแล้ว
แย่แล้ว หนีออกมาก่อนเลยหนีมาก่อนเลย
เฮ้ยไอ้วัวมา
เรามีแค่2 อันเท่านั้น
วัว
ไอวอล
มันแจกไม่ได้มันให้ไม่ได้
<coughs>
มันแบ่งไม่ได้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนยิงแล้ว โดนยิงแล้ว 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 พันยาก่อนดีกว่า
โอ้โห ทำไมมันล่าเธอ
มันต้องมาเอาเราแน่นอนเลยว่ะตรงเนี้ย
ได้
เอาละ
เราดักมองดีกว่า โอ้โห
ถ้าเข้ามาตรงนี้ เราต้องหนีอย่างมีนัยยะ วงเท่านั้น
นั่งแอบอยู่หลังเสาก็ได้นะวงมันอยู่ตรงนั้นนะ
ใช่ เรามาวงละ เพราะมันจะต้องโดนวงกิน ไอตัวเนี้ย เอาละ
ถ้ามันเล่นจริง เราก็แพ้อยู่ดี
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันอยู่ตรงกองฟาง ถ้ายิงกันมันจะเปิด มันจะรู้ตำแหน่ง เออแต่มันก็รู้อยู่แล้วดีกว่า
มันปาระเบิด มันอยู่บนบ้านเหรอ
ใช่ใช่อยู่บนบ้าน position เขาได้เปรียบกว่าเราเยอะเลย
โอ้โหแดงเถือกเลยอ่ะ
ไม่มีตก
กระสุนมันจะหมดแหละ
ปึ๊บ นี่กูก็ขว้างไปเหมือนกันระเบิดอะ
อยากยิงก็อยาก
ไประเบิดไหนวะ
เฮ้ยเตี้ยวิเลงจังวะ
ไอ้เหี้ยบุกแม่งเลยแล้วกันทั้งนั้นอะ
ใจเย็น ใจเย็น โอ้ มันดาวแล้วหนึ่งตัว
ใช่เราก็ดาวเพราะว่าเราไม่มีที่ชุบ
เอ้า ทำอะไร
ตัวเรามันเปลี่ยน EP เป็นเกาะได้ไงเปลี่ยนนะดิแม่งชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเอายิงยิงมาเลยยิงมาเลย
มันออกมา
เยี่ยมโอ้ย
เอ้า แล้วมันอยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เอาไอ้อันนั้นน่ะไม้เบสบอลน่ะ
ไม้เบสบอลเหรอ อ๋อนี่ไงไอซ์บอล8 ปี ได้ละอาวุธพกพา ระยะประชิดเบสบอลน่าจะยังไม่มีเบสบอล
เอาดูตรงกิจกรรมอ่ะรับไม้เบสบอลใช่ของเรามัน 20
ได้ละได้ละได้ละ
ของเราเก็บตั้ง26อันน่ะ
เยอะจัด
แล้วเราไม่มี
นี่ได้แล้ว
ดูท่าสีได้
ท่าฟรี ท่าเต้นเดี๋ยวไม้เบสบอลเล่นอันนี้โอ้ท่าเต้นต้องเล่น10 เกมเหรอ
ใช่ ก็เล่นไป
เล่นไปแค่2 เกมอยู่เลย
แล้วเล่นกี่เกมอ่ะ
2 เกม
เด็กปากหมามันก็สนุกอะแต่ถ้าเจอแต่ถ้าเจอแบบ คนปากหมาก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะ
อ่า ลงไหนดีเนี่ยเมืองนี้ไม่เคยมา
เราก็ลงเรื่อยๆอ่ะ อยากลงตรงไหนก็ลง ไปลงตรงนั้น
มันก็ลงด้วยทั้งนั้นนะเอา เน้นทำอันนี้อย่างเดียวเลยภารกิจ เอ้าศัตรูก็ยังมีอีกอะขนาดมาลงไกลขนาดเนี้ย
นี้
มันก็เกินไป
ฉันไม่มีด้วย
ลงตามกันอะแบบเนี้ย อ๋อเพราะมันอยู่ใกล้รถไฟอีก เกมมาออกไปได้แล้วไอ้ภารกิจรถไฟเนี่ยน่าเบื่อแล้วไปทำอย่างอื่น
<laughs> พอได้ไอ้วัวปุ๊บ
<laughs> เปลี่ยนเลยเจมส์
พอมันไม่ได้ปุ๊บมันต้อง
นี่มีคนเดินอยู่ตรงนี้ป่ะเนี่ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
พอมันไม่ได้ปุ๊บ พอ พอมันไม่ได้ปุ๊บไอ้เหี้ยนี่มันเล่นยังไงวะให้มันได้ไอ้วัวพอเราได้ปุ๊บเออเอาเอาเถอะ
<laughs>
เถอะ
เออเอาออกดีกว่าแล้วไม่จำเป็นแล้วเนาะ
เอ้ยคนอื่นเขาอยากเก็บ
เขาน่าจะเก็บกันไปหมดแล้วน่าจะมีแค่เราแหละเผื่อ
คนอื่นเขายังไม่เก็บมันก็มีคนเขาแบบไม่รู้จะต้องเล่นยังไงอย่างเงี้ย
ไม่น่านะน่าจะมีแค่เรานะ
เออวันนั้นวัน
เราเน้น มาเล่นอย่างเดียว
วันนั้น วันนั้นน่ะเราไปนั่งในย่านแล้วแบบ มีผู้บ่าวแบบ เชิญไปเล่นอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็ไปเล่นกับเขาอะไรเงี้ยเออแล้วแบบ
อ๋อ
ไอ้รถไฟอยู่ข้างหน้า
ไปไปไหม อ่ะ
จะขึ้นไปทำไมล่ะมันได้ไอ้วัวแล้วไง
<coughs> อ๋อเออว่ะ
เออแล้วแบบเรา
ไม่รู้มันได้อะไรบ้างใช่ไหม
เราก็ไปเล่นอะไรเงี้ย พอเราไปเล่นปุ๊บแล้วมันก็ล้มใช่ไหม
เออ <laughs>
แล้วมันก็ล้มอ่ะแล้วเราก็แบบ เราไม่รู้ไงว่ามันยังไม่ได้อะไรเงี้ยเออแล้วมันก็ล้มแล้วเรา
เออเขาก็ไม่ได้อยู่นั่นน่ะ
อ่ะกำลังจะขึ้นเครื่องบินใช่ไหมเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่ามันแบบ มันยังไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่เราอ่ะขึ้นเครื่องบินไงแล้วเราแบบพอเราจะเอ้ยมีคนยิง
เฮ้ย โหขนาดบอทก็ยังเอาเรื่องอยู่นะ
โอ้สวย พอเราจะขึ้นเครื่องบินมีตัวอยู่ข้างหน้าตัวผู้หญิงอยู่หลังบ้าน
ใช่ใช่ใช่เห็นแล้ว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 
บ้านสีส้ม
เฮ้ยมันมาจากไหนกันนักกันหนาเนี่ยเฮ้ย
มัน มันอยู่ข้างหน้า
อย่าบอกว่ามันจะมารถไฟแต่มันมาไม่ทันแล้วทีนี้ก็เลยเป็นพวกเรา
อีกเนี่ย ใครวะ
โอ้โหยิงกดไปขนาดนั้นทำไมไม่ตายไม่ตาย
สองตัวเลยอ่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง อยู่ตรงไหนแล้ววะมันนี่ เออแล้วแบบ แล้วมันก็ตายใช่ไหมแล้วเราไม่รู้ว่ามันมีไอ้มันไม่ได้ยังไม่ได้เก็บไอ้วอลอะไรเงี้ย
<laughs>
แล้วเราก็ขึ้นไปบนเครื่องบินใช่ไหมพอแบบเราขึ้นพอเราขึ้นปุ๊บมันก็เกิดเลยเพราะว่าเราขึ้นไงมันไม่ต้องไปสู้แล้วไงเพราะว่าเราอยู่บนเครื่องบินมันก็
ใช่
เกิดเองได้อะไรเงี้ยเออพอแบบพอมันได้เล่นเออพอมัน ไปกับเรามันไปกับเราใช่ไหมแล้วมันก็ได้ไอ้วออ่ะเออแล้วพอแบบพอมันจบเกมปุ๊บมันมาขอบคุณเราว่าแบบมาขอบคุณนะที่ทำให้เราแบบได้ไอ้วออะไรเงี้ยเราก็งงไงว่าแบบมาขอบคุณควรอะไรวะก็ยังไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ <laughs> อ่า ไอคนที่เชิญไปอะนะ
แล้วมันก็ ใช่
<coughs>
แล้วมันก็บอกว่าเออเธอพาเราแบบ ขึ้นเครื่องบินอะไรเงี้ยแล้วมันได้ไอ้วออะไรเงี้ยเราบอกอ๋อไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
เออก็ดีเหมือนกัน
ใช่แต่เราไม่รู้ไงว่ามันยังไม่มีเลยอะไรเงี้ย
ของเราเจอแต่แบบ
ก็มันเป็นใคร
ของเราเจอแต่มาแบบอะไรนะ
ก็มันเป็นใครไม่รู้ยังไม่รู้
ตามมาตามมาอย่างเดียวอะนายตามเรามาอย่างเงี้ย ใช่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 แล้วล่ะใช่แล้ว ไอ้ตี้ตัวตึงเขายังอยู่อยู่เลยนั่นนะ
อยู่ตรงไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นขึ้นชื่อตลอด
เอาจะไปเปิดลาม
<coughs>
เฮ้ยอย่ามาดูเราเลยเพื่อน
เหลือ10 คนละ
เขามาดูเราอะเราไม่ได้ตั้งใจจะยิง
เหลือ10คนแล้ว
เบอร์หนึ่งเขาบังคับให้เรายิงเราก็เลยยิง
เขาได้ยินเสียงเราไหมเนี่ย
ก็เขามาดูเราอะ
เฮ้ย ไม่นะไม่ใช่แล้ว
เขามาดูเราเนาะเราก็บอกเขาว่าแบบเออเราไม่ได้ยิงนะ
มา ภารกิจล่าหัวชื่อศูนย์ศูนย์เอง โอ้โหอยู่สกไกลเลย
มันอยู่นอกวงได้ยังไงมันเป็นบอทเหรอวะแล้วมันไม่เข้าวงหรือไงวะเนี่ย
ไปทำอะไรตรงนั้นครับหน้า
มันไปถ่ายคลิปหรือเปล่าอะ
อยู่ตรง <coughs> ถ้าถ่ายคลิปก็ต้องยูทูบเบอร์ดิ
คนชอบ มันไม่เกี่ยวหรอกมันเป็นเด็กแล้วมันก็มีทำคลิปกับแฟนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ข้างล่าง
แล้วมันเป็นปืนแบบเวล3ด้วยมั้งถ้าสีแดงๆอะถ้าจำไม่ผิด โอ้โอ้โอ้
อ้าวมันเปิดล่าชิบหายละนั่นมันชุบเพื่อนมัน
ใช่มาสี่คนเท่าเดิมละ เวรละ ยังไม่ลงเลยต้องลงไว้ก่อน
โทก้อนอยู่ตรงนี้โทก้อนมาเก็บโทก้อนโท
ได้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 
ก้อนตรงนี้แล้ว ก็ไปเก็บไอ้อันนั้นตรงตู้แล้วก็ไปเก็บไอ้ปืนอันนั้นตรงตู้เมื่อกี้ปืนสีแดงอะ
มาแล้ว มาแล้วจ้า ตรงตู้นะ
เนี่ย นี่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 
เปิดตาล่าเหรอมาเลยน้อง
เนี่ย เอ๊ะกับระเบิดจะเก็บ กับระเบิดกับระเบิด
ฮะ เก็บไปแล้ว
เอามา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปลี่ยน ปืนเป็นอันนี้ก่อน กับระเบิดเอาไป
ขอของหน่อย
วางตรงบ้าน
เอ้ย ซื้อไม่ซื้อของตรงตู้อ่ะเพราะที่จะมีเผื่อว่าไม่มีของไงนี่ นี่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 ซื้อของตรงตู้เลย ซื้อให้หมดแหละพอไหม
ซื้อพวกนี้พวกซ่อมเกาะพวก สีแดงยาเหลืองยาเหลืองซื้อก่อนเลยไม่ต้องซื้อมั้งช่างแม่งแล้วกัน
ซื้อ
<coughs>
ซื้อให้หมดอ่ะมันไม่มีแล้วมันจะช่วย
ซื้อหมดแล้ว ซื้อหมดแล้วซื้อหมดแล้วเหลือ300
โอเคโอเคไปไปไป ไปอยู่ฟ้า
เฮ้ยมีจุดถ่ายรูปด้วยว่าตรงเนี้ย
โอ้มันมีตั้งนานแล้วเนี่ยไอ้นี่ไอ้เก็บเสียง
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
มาแล้วเก็บเรียบร้อย มันอยู่ข้างบนนี้แหละ
ไปไป
โอ้ยวงอยู่ตรงมันโคตรได้เปรียบปะโท
เราก็ขึ้นข้างบนสิ
เอารถไหม
ไม่ต้องเอาอ่ะโอ้ยจริง
เฮ้ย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  มาแล้ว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 มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ข้างบนนี้แหละ
เนี่ยอุ้ย
แน่ๆ
เฮ้ยมันปล่อยไอ้นั่น
<coughs> วาเลนติโน่ปะ
ไม่มันเล่นปืนไอ้เจาะไอ้วออะ โอ้ย มันแบบ
แล้วประเด็นอ่ะตอนนี้ไอวอลเราไม่มีแล้วด้วย เรา
มีไอ้วอ
ต้องอยู่ใกล้ๆต้องอยู่ใกล้ๆกันไว้
โอ้โหเราปล่อยไอ้ปืนอันนั้นแล้ว โอ้ดูดิมันไม่ตายอ่ะ
ได้ไหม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 อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
อยู่ข้างหลังรถอยู่ข้างหลังรถ
มันอยู่หลัง
มันต้องมี2 ตัว
มันอยู่หลังต้นไม้เนี่ย
<coughs> หลังต้นไม้เหรอ
ใช่
อ๋อบนนู้น ปะโทมองไม่เห็น
ใช่ เนี่ย
ไปตรงนั้น
เฮ้ย
หลังไอ้วอหลังต้นไม้อะ
เอารถ
เฮ้ย
ยังมีไอวอลอยู่เหรอเนี่ย เยี่ยม
อยู่กับ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ได้ไหมได้ไหมอุ้ย
โอ้มันเจ็บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <coughs> มันเจ็บในบ้านนี่เล่นอะไรเนี่ย
นั่นนั่นดาวดาวดาว
อุ้ยโอ้โอ้โอ้
เจ้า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 
โอ้ โอ้
ได้ เออ
ตัวเราเลือดหมดไปแล้วเมื่อกี้
เออเฮ้ย
ไอ้นี่มันตายยากเว้ยตัวหัวขาวเนี่ย
กว่าจะได้ของฟรี
ว่าจะได้อันนี้ไม่ต้องเล่นกันขนาดนี้
กว่าจะได้ แต่เรามันสายฟรีอะนะ
<laughs>
มันก็ต้องเติมสายเติมหนึ่งนาที
โอเค โอ้โหขอบคุณมากมากเลยเธอโอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับโอ้โหเล่น10ตาในการที่จะเอาท่าเต้นท่านี้นะครับทุกคนท่านี้เลย <laughs> มันเป็นอะไรที่บอกตรงนะครับว่ามันยากมากนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่ยากมากหรอกครับ มันเหนื่อยมากมันนานวันเดียวนะครับ ทุกคนก็อยากจะได้แบบเร็วไง โอเค เล่นกับผู้หญิงหลายตาเลยกู ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย ไว้เจอกัน กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบายทุกคน
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's